ชาวอังกฤษและผู้คนจากทั่วโลกต่างยินดีกับข่าวการหมั้นของสมเด็จเจ้าฟ้าชายวิลเลียมแห่งเวลส์ รัชทายาทอันดับที่สองของราชวงศ์อังกฤษ โดยพระองค์ได้หมั้นกับแฟนสาวเคท มิดเดิลตัน ระหว่างการพักร้อนเดือนที่แล้วที่ประเทศเคนยา หลังจากคบหาดูใจกันมานานร่วม เจ็ด ปี และมีการคาดการณ์กันค่ะว่าพิธีอภิเษกสมรสจะจัดขึ้นในช่วงกลางปีหน้าที่กรุงลอนดอน ซึ่งการอภิเษกสมรสในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีของราชวงศ์อังกฤษ เคท มิดเดิลตันเป็นลูกสาวของนายไมเคิลและนางแครอล มิดเดิลตัน นักธุรกิจชื่อดังของอังกฤษ เคทได้พบกับเจ้าชายวิลเลียมครั้งแรกในปี สองพันหนึ่ง ที่มหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูว์ในสกอตแลนด์ ระหว่างการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะ เจ้าชายวิลเลียมและเคท มิดเดิลตันปรากฏตัวต่อสื่อมวลชนครั้งแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยนิ้วนางข้างซ้ายของเคทมีแหวนหมั้นที่เจ้าชายมอบไว้ให้ ซึ่งแหวนเพชรสีน้ำเงินวงนี้เป็นของเจ้าหญิงไดอาน่า โดยพระองค์ได้สวมเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าเจ้าฟ้าชายชาลส์เมื่อ สามสิบ ปีก่อน หลังจากนั้นค่ะทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์เป็นการส่วนตัวกับผู้สื่อข่าวของสำนักข่าว ไอ ที เอ็น โดยเคทได้กล่าวถึงเจ้าหญิงไดอาน่าว่าพระองค์เป็นแรงบันดาลใจคนสำคัญในชีวิตเธอ และหากเป็นไปได้เธอก็อยากที่จะพบกับเจ้าหญิงสักครั้ง และได้กล่าวถึงวินาทีที่เจ้าชายวิลเลียมขอหมั้นกับเธอว่าเธอรู้สึกตกใจมากเพราะไม่เคยคิดว่าพระองค์จะขอหมั้นอย่างไรก็ตามว่าที่สมาชิกใหม่ของราชวงศ์อังกฤษคงเป็นที่จับตามองของสื่อมวลชนและปาปารัสซี่มากกว่าเดิมนะคะ โดยก่อนหน้านี้เจ้าชายวิลเลียมเคยขอร้องให้สื่อยุติการติดตามพระองค์และเคทไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อความเป็นส่วนตัวค่ะ